สบายดีทุกท่านเมื่อนี้การทีมงานเข้ามาหล่อในเมืองเนาะเป็นอีกจุดหนึ่งคือมันเป็นบนยางบหอหล่อซื่อหล่อสมมีเสื้อผ้ามีอาหารการกินเอียงต่างๆนานาหลากหลายทีมงานพากันมาหล่อฝนกระตุกลิ้นพากันหลอบบรรยากาศของ การม่ยางเนอกในเมืองเนาะเมืองคุ้นหมิงแข่งอยู่น้านเนะาะสภ้นพระกันมีมขนมกล้างเนาะก,กับฝนตกลินพอดีลำบากหน่อยหนึ่ง,งพเพราะแต่ยางยากประมาณนี้เนาะทีมงานเขากันเลยยางเป็นขบวนย่านลงกันดีู่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เฮงเฮงมีตะผูกจริงภาษาจีนอยู่กตประมาณนี้แหละเนาะทุกทานการย่งางเลาะยางสมสมวิวทิวทัดบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลทุกกำลังใจเดอ้อที่แวะเข้ามาหับสมคลิปคอยเป็นกำลังใจให้ขอบคุณทุกทาน ขอมาแรกก็อย่าลืมกดซับซักใหเดอ้อคอบแต่ลายๆทุกทานมันเท่าก็บสมบรรยากาศไปพร้อมๆกันเลยเนาะเบิ่งไปนี่ละงางไปเบิ่งไปนี่ละออภาพส,สวยๆง,งามๆบ้านเพิงเมืองเพิ่นมาฝากไว้ใน Youtube พอได้เป็นที่ระลึกไว้ ก็ได้คินฮอดคิดถึงภาพส,สวยงามของประเทศจีนแข่งยุนนานเมืองคุนหมิงก็เมืองคุนหมิงนี่ก็อยู่อยูอ่เป็นแขงนอกของประเทศจีนเป็นเป็นแขงนอกเป็นกามามาปล่อยเอานักสัมมนาก่อนเขามาปล่อย,ยแขมงนอกบม่ได้เขา้าในเมืองใหญ่

好，少。我在那个那个店里看到一个人穿，就有点不好。嗯 可以 我慢的来，慢慢的来倒。倒。嗯。都可以。挖挖的，要要要前面的，挖的不好的，挖右边好的。啊。那好，他这在就。有不好的，不好的。对，就就现在开车，开开。 根本扫不完。嗯 ก็ขอโทษขออภัยกับอันนั้นภามไปจังหน่อยเนาะเพราะว่าฝนตกแดดแเนาะอสัมภาะเป๋าตระา วพอนี้เาูนักเยเขียนจากประเทศลาวนาทีไก่น้ำเทียวมานี่ามาเทียวปาหาหางว่าซี่ีเสี่ยงผ่าซื่อส่างไต่างๆกับหางตัวนี้ราคาจะถูกแน่เลยค่ะคุณภาพก็ดี ดูทางมาดูน้งสาดูที่พื้นดูทางดูภาษาทาดเอ้ยทุกทีก็อุ้ได้เลยมาห้องสาวๆจักเสือผ่านาเพลินมาใัวใดถูกใจกันเลือกไปประมาณนั้นราคากับโมเทนเสือผ่ามาห่างสิบ ทบประมาณสามร้อยสามร้อยตัวน้สซีโรยประมาณประมาันจยาาะเลเลือกลอบลอยขอบคุณทานทุกกำลังใจเด้อทีแม่เข้ามาแลคนไล่มาทำสงีซองซ้งใจเชียขอบคุณตาออกมาที มึงมีสูงลายไปลายไปลายมากเขาเรอยกคิดนี่แบัน้องกรนไปไปไปลวเดินไป